สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญกันนะครับ นั่นก็คือเว็บ ResMine นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจขุดไปพร้อมกัน ก็กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาเว็บนี้แล้วให้เลือกหัวข้อ Login ได้เลยครับ เมื่ออยู่หน้านี้แล้วให้เราเลือก Sign Up เพื่อไปหน้าสร้างบัญชีเราครับ จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องครับ แล้วอย่าลืมใส่เครื่องหมายถูกในช่องยืนยันว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ด้วยนะครับ เมื่อสร้างบัญชีเรียบร้อยแล้ว ล็อกอินเข้าเว็บ ResMine เลยครับสำหรับการขุดเหรียญเว็บนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียง สี่ ขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง. สร้างบัญชีให้ผ่าน สอง. เลือกเหรียญที่ต้องการขุดแนะนำ แอล ที ซี ครับ โดยกดที่ปุ่มสีแดง กรณีกดแล้วจะไม่ขึ้นเหมือนของผมครับ สาม. รอให้ถึงยอดถอนขั้นต่ำสำหรับ แอล ที ซี ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เราไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์หรือมือถือทิ้งไว้นะครับ สี่. จำ username password ให้แม่นนะครับ หัวข้อที่ สอง Operation คือการดำเนินงานของเราครับ หัวข้อที่ สาม Deposit คือการฝากเงินหรือลงทุนเพื่อเพิ่มกำลังขุด หัวข้อที่ สี่ Withdraw คือการถอนเหรียญครับ โดยเว็บจะแจ้งจำนวนขั้นต่ำที่สามารถถอนได้ครับ หัวข้อที่ ห้า Fund Transfer คือการนำเหรียญที่เราขุดมาแลกเปลี่ยนเพื่อเพิ่มกำลังขุด การเพิ่มกำลังขุดยิ่งมากยิ่งทำให้เราขุดเหรียญได้เร็วขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น เราขุดเหรียญ แอล ที ซี ได้ ศูนย์จุดศูนย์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 สามสี่เจ็ดสอง แอล ที ซี ในช่อง Gift เราก็ใส่ได้สูงสุดเท่าที่เราขุดได้ครับ เมื่อกรอกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ก็กด Exchange หรือปุ่มเขียวครับ หัวข้อที่ หก Partner คือรายชื่อผู้ที่สมัครผ่านลิงก์เราครับ หัวข้อที่ เจ็ด Setting คือการตั้งค่าข้อมูลและรหัสผ่านของเราครับ หัวข้อที่ แปด และ เก้า เกี่ยวกับการสอบถามข้อมูลร้องเรียนต่างๆครับ หัวข้อที่ สิบ Promotional คือการเชิญเพื่อนด้วยลิงก์หรือแบนเนอร์ ผมก็ขอจบการแนะนำเว็บขุดเหรียญฟรีกันเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ